สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่เท่าไหร่ที่ 5 นะ เราก็มาลองของกันละเล่นกันอัพคลิปสนุกสนุกเห็นเตเต้จัดคลิปแปลกๆมานี่
จัด
สวัสดี
เต
เด็กจัดเด็ก
ครับ
เต้โลกสวยจัด deck แปลกๆมาเอาอะไรมาเล่น
ลิงโจ๊กเกอร์สร้างดวงดาวผสมกับเซเบอร์ดากอนครับ
อะไร พี่บอลตบพี่บอลไปกี่รอบแล้วตอนแข่งด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะ
2 อาทิตย์ติดครับ
มาครับโอ้โห
นี่ยังไม่เคยชนะเตะเตะอะไรวะดีครับ
ทำไมแพ้ในเตคนเดียวเลยคนอื่นชนะได้
ไม่รู้อะไรเนี่ย
เอาอะไรมาเล่น
เงือกครับ
แล้วก็เงือกทุกดอกเลยใช่ป่ะ
ที่ไม่รอบแรกแพ้ไม่ใช่เงือกรอบแต่ว่ารอบสองแพ้เงือกรอบสามก็แพ้เงือก
เอาเงือกโหแพ้หลายรอบเลยเหรอโหย
โอ้ย
อ่ะนี่เอากิฟอะไรกันเนี่ยทางซ้ายกิฟอะไร
ฟอสทูครับ
อ่ะฟอสทูทั้ง
เหมือนกันครับบอกเลยบอกเลยใช้ฟอสทู
ฟอสทูเหมือนกันจริงๆเงือกมันแรงมันน่าจะชนะนะ
แต่
ทำไมทำกันอย่างนี้ ไม่ได้เรื่องเลยพี่บอลนี่แม่งกระสอบทรายดีๆนี่เอง
รู้เป็นไร ไม่รู้เป็นไร
เอามาใครอยากซ้อมก็มาตบพี่บอลได้นะครับ
แทน
เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเอามา
เออ
มีลูกตรงลูกเต๋าเปล่าไม่มีก็ปังฉุบพี่เกียจเดินไปหยิบ
ไม่มีมาเลย
one two three
เอ้ย
เอ้ย
สับผักกันผักกันสับยังเนี่ย
พี่บอลบอกว่า
ผักยังผักกับผักกับผักกับ
แหมการ์ดไม่ดีนี่เล่นตัวไอ้เล่นเหลี่ยมนะบอล
แม่ การ์ดในมือผมนี่มันสวยงามจริงๆเลย3ใบเนี่ย
นะสวยงามว่ะ
พี่บอลบอกว่า
สวยมากพี่สวยแต่อยากเปลี่ยนหมดเลย
น้อง เตครับ พี่เล่นนอกกล้องอ่ะพี่ไม่ได้เรื่องถ้าในกล้องพี่จะ มีความสามารถอีก 35%
ก็ไม่ได้เรื่อง เราก็ไม่ได้เรื่องในโอ
โอ้
้
มันอะไรเหรอครับพี่ตรงการไปนั่นน่ะ
ย มือมันสั่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
การไปนั้นมาแล้ว
หนาจัง
ด้านขี้อีกหนึ่งใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนามันหนาเขาแบ่งหน่อยเขาแบ่งหน่อย
ได้พี่ได้พี่ไม่ต้องซีเรียส
หนา
แม่ผมเห็นขี้ตัวเองแล้วรู้สึกท้อแท้
อันนี้ เตจัดเด็กเองนะครับไม่ได้ดูในเน็ตด้วยพี่งงเลยจัดมาโคตรกระโปกเลยอะแต่ว่าเล่นไปเล่นมา มันแค่กดตีนดีเว้ย
เดี๋ยวถ้าชนะเดี๋ยวจะบอกเครดิตคนจัดเด็กให้ <laughs> ทำไมชนะอะไร
โอ
เดี๋ยวทำเขาเสียชื่อเสียง
้ เหลือเฟรนสี่เปลี่ยนสี่ครับ
จัดเต็มจัดเองไหมเหรอ
ไม่เห็นของบอลไง เปลี่ยนสาม
โอ้ยดีขึ้นหน่อย
เปลี่ยนสามได้อะไรมา
บอลอย่าทำลูกหนูแปดเปื้อน
พี่บอลเริ่มก่อนนี่ครับเดี๋ยวเลยครับ
อ่ะ
ซองผมสลับยากซองพี่บอลลื่นมาก
ดราก้อนชิลนะครับ
มันลื่นกันไปแล้ว
เข้าในร้านการ์ตูนพี่พงษ์แล้ว search คำว่า Dragon Shield มา game mode start ดู จั่วหนึ่ง ride จั่วผ่าน
เจอผมครับจัวครับ ไรจัว8,000มาเลยครับ
พันแวนพันแวน เห็นไหม เข้า
เดี๋ยวไม่ใช่ครับเฮ้ยคิดดู
เก็บเข้าเทิร์นจั่ว ไลท์ ข้อสกิลตัวนี้สวัสดหนึ่ง แสดงการ์ดเกรด3เปิด7หาเมโลดี้1 2 3 4 5 6 7เอาละ ไม่พอ
บ้านะ
เอ้ย1 2 3 4โอเคโอเคเกือบลงเกือบลงหมดเลย6ใบโอเค
แน่
มี6ใบนะ6ใบนะไม่ลงนะ
ไว้แล้วเดี๋ยวนะ
เกือบไป <laughs> เกือบบั๊กเลย เฮ้ยอ่ะ นี่ ขึ้นมือแล้วสับก่อน ครับหมดเลยดีกว่า
โอกาสครับเข้ามาครับ
เช็ค คิริคอลพลังให้ข้าง
โอเคครับ
ที่ชี้กับพลังข้าง
โอเคครับจะมาเช็คไม่มี trigger second check heal trigger ฟื้นฟูหนึ่ง damage ส่งท้ายให้ vanguard ครับ
โอเค8,000ไอ้18,000 18,000ตัดทิกก็เท่ากัน
โอกาส ครับจะมาเช็ค heal trigger ครับฟื้นฟูหนึ่ง damage
โอ้โห ผ่าน
เริ่มถึงครับ stand and draw ไรครับ
ตีไปมากมายสุดท้ายได้แค่1แดม
ครับสวัสดหนึ่ง เปิด top สอง
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ไม่ลงครับเหลือกับได้ก่อน ขอครับเยอะกว่าบวก 4,000 18วันครับฮิตมีกิว
โอ้โห ที่ผ่านมาเรากาด1ได้ไอ้นี่ตลอดเลย
การให้มิดเลยครับ
ว้า
เว็บเดี๋ยวเช็ค trigger เช็คไม่มี
เดี๋ยว
trigger ครับ
เนี่ยเขาปล่อยเราไม่มี trigger
เปิด top 5ครับเมื่อตีฮิต
เข้ามาเลยดีกว่าใช่ไหมไหนอะเอามาหมดอะ
ไม่เจออีกแล้ว
เฮ้ย
กับใต้กองครับ
รอบนี้ไม่เจอเอาแล้ว
14วันครับ
14วัน14วันแบน
บอกแล้วคืนนี้ไว้เตรียม
5,000
โอเคครับผ่านครับ
ก็ท่านจบ เขามีบายนี่มามันบายได้แค่แถวหน้าหรือว่าบายได้ตัวไหนก็ได้
มาถึงตัวไหนเอาตัวนี้ครับฮิตสวรรค์หนึ่งใบตัวไหนก็ได้ครับ
บายตัวไหนก็ได้ใช่ป่ะ
เก็บไว้นู่นเลย
เลือกเลยไก่ของผู้แข่งหนึ่งใบ
โอเค ไป
มาสู้ เจ้านั่นเอง
ช่องไหนดีช่องไหนดี ช่อง
เอาเรื่องอะไรนะน้อง
สกิล คาวัตหนึ่ง โซบัสหนึ่ง เราจะกว่าจะเจอเมโลดี้ โอเคเจอแล้ว
อันนี้คือเลือก superior call หรือเอาขึ้นมือครับ
ซูฟิเลียคอ
อ๋อ superior call ฉันเกลียดการ superior call วันนี้ทำอะไรได้ครับ อ๋อชิวใช่ไหม
ชิวตอนนี้ชิว
โอเค ชิวมือ
ไว้ตรงนี้
ถล่มไปเลยดีกว่า
ลองได้แล้วนะ
แล้วก็
แล้วบันไดเล่มใหญ่ไม่มีเหรอ เล่มสอง
ขอ
อันนี้ทำให้บูทได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เล่มสองไม่มีเหรอ เล่มสองใหญ่ๆ
ตัวนี้บอกว่าบวก5,000หน่วยเกียรติ3 13,000แวน
บันไดมีแค่สาม
เอ้ยไม่18,000
โนกา
18,000
โนกาครับ
เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สองคิให้แวนพลังให้ ทาง
ครับ damage check ไปที่หนึ่ง draw trigger พลัง vanguard จั่วหนึ่งใบ ไปที่สอง ไม่มี trigger ครับ
โอเค ตัวนี้13,000 13,000 26 26บวก26บวก skill ตัวนี้11,000 36อันนี้บูท5,000 41เมื่อกี้โยนที่กัน 51,000
ของเก่านั่น
51,000ผมยืนสอง
เดี๋ยวนะถึงแล้ววะ
แปลงร่างเป็นลอสเวิร์
มันแรงจังวะ13
เฮ้ย
18 18 18 36 36บวก5,000
41
41 41บวกอีกหมื่นเป็น5 51ถูกไหม5 1 2ที่
51เหรอครับ perfect ก็ได้ครับ
โหลองเล่น perfect guard กันเลยเว้ย
No guard ครับ
ไอ้นี่เดี๋ยวนะ
เท่าไหร่นะบวกตามจำนวนใช่ไหมครับ
อย่าเขย่าดิเตโต๊ะ
บวกตามเกียร์ 3 1 2 3บวก15,000
5 2
บวก15,000 16บวก 15,000
3 1 3 1
16 16บวก15เป็น31
อ่ะสองไปเข้าวันเลย
No guard ครับ damage check ไม่มี trigger ครับ
สี่แล้ว ผ่านครับผ่านครับ
เริ่ม turn ครับ โถครับ
ไหนไม่เห็นจงไม่เห็นจำเลย
มันจำไม่ติดเนี่ย
มันจำไม่ติด
ไม่ติดเว้ย
แล้ว วอสุ
มาเขาพี่จำไม่ติดเว้ย
เอฟครับ counter blast มันมา turn ใบข้างหลังครับบาย
โอ้
บายบาย
โอ้ย bye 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 bye
ลงครับ counter blast หนึ่ง แถวหน้าบาย
โอ้โห
บายบาย
ลงครับโซบัสหนึ่งเปิด
บายบายบายแถวหน้าบายไม่ใช่
top สอง
เหงาเว้ย
เปิด top สอง
ตัวนี้แปรผันป่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ผันเหรอ
ไม่เอาไม่ขอครับไม่ขอ โอเคครับจะตีแล้วครับ13 vanguard ครับ
13
ทำไมมันเบาจังวะ มีลบไม่อะไรด้วยเหรอ
ไม่ลบไม่อะไรครับ
โอ้โห
13มาเข้ามา
หนึ่งตัว
จะไหวเหรอแบบนี้
vanguard โจมตีครับ21,000
21,000 21,000
13ไม่กาดนะประกาศเยอะๆไอ้บอล
26,000 สองตอนนี้26,000
3 damage
นี่บวก มีเรียกาเรียกาไม่มีว่ะชิวไม่บวกสอง23ใช่ป่ะ
ครับ21ครับ21ครับ
ฮะ
21 21
21ตอนนี้28
หนึ่งได้
แต่เจอคีตายนี่หว่า แล้วค่านู้นเท่าไหร่
ขั้นนี้18ครับ
18ทำไงถึงจะบวกอีก4,000
มันต้องเลื่อนลงอย่างเดียวครับแค่เมื่อลงถ้า rear guard เราเยอะกว่า
อ๋อโอเค อ่ะ30,000 43,000
43,000 21,000มิด
มิดมิดเลย
เช็คครับ critical trigger on ค่าครับ second check ครับ draw trigger ออกข้างครับ
โอ้ย
โจตีครับ38,000 2 คีครับ
ฮิตบายด้วย
ฮิตโซบัส1ใบ1ครับ
คิดก็5แดมครับไม่ต้องมองมือบายบาย
โอ้อะไรกันเนี่ย
ทำไมเงือกมันอ่อนจังนะ
คือที่เราปล่อยตัวนู้นก่อนเพราะว่ากะว่าจะตัวนี้จะการต้องกันแล้วต้องกันจริงๆด้วย ไม่อยู่ สองคีเลยนะ
ต้อง2 คี
อ๋อ13ไม่กัน
โอเคครับโซบลัส1นะครับไป
วาย
ผ่านครับ
โอเคจั่ว ปฏิหารย์ไม่มีจริง
นี่ขนาดจำไรไม่ติดแล้วเนี่ย
จำติดเลยวันนี้
คิวโซนาต้าโซบัสหนึ่งโซบัสหนึ่ง โอ้โห โอเค ช่องไหนดีช่องไหนดี
น้องคนนี้ทำอะไรครับ
อันนี้บอกว่า แจกเมโลดี้เมื่อตีฮิตแวนถ้ามีการ์ดบนมือ4ใบหรือต่ำกว่าจั่วหนึ่ง
โอเคโมลี่
จบปั๊มมือ
มี
อันนี้บอกว่าเมื่อลงมาโซชาร์จได้ไม่ชาร์จนะครับ
ไม่มีเอฟเฟกต์แจกบัฟอะไรนะครับ
แต่มีชาร์จก็ได้นะ ตัวถอดทิกเกอร์ เดี๋ยว
เมื่อกี้ไม่ไลฟ์เกรด3มาป่ะพี่ไม่ได้มอง
ไม่อะไรไม่อะไร
เอ้าซะงั้น สบายเว้ยเต้
อะไรตรงนี้
เต้กี่ damage ครับเต้อย่าบาง4
4ครับ
damage ปล่อยไม่ได้ครับปล่อยลำบาก
8 18บวก8
26
26มีสกิล
skill อะไรครับ
ครับ
จั่วหนึ่ง
ไม่ให้ไม่ให้
18เช็คก็ไม่ติดแล้วนะ
ตายแน่บอลมันมี PG จำได้ไหม
18วัน
เอฟเฟกต์ครับ
โอ้
ทำไม perfect เลยวะไม่ perfect ไปนู้นวะ
เช็คเซคันสกี้ลงข้างหมด18บวก8 26บวกอีกหมื่นเป็น36 3คิ
36,000
ทำไม perfect กลับอากาศนู่นไว้เต้
36,000ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
36,000โอเค36,000เหงา
อ้าวมีนี่วะ
ผ่านนะครับ
ผ่าน
ไลเกต3แปรผันมาได้ตายแน่มึง
เกรดสี่เหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มี
เจ้าบัส ตัวไหนแจกบัฟครับ
เจไม่มีเหมือนกันครับ
อ๋ออันตัวนี้บายครับ
มันไปเงี้ยไปเรื่อยเลย
ไหนครับ
ทำอะไรอีกทำอะไรอีกไหม
โอเค ไม่อยากโจมตีครับ
เท่าไหร่
21,000 1 คีครับ2 คีครับ
21,000 2คิ21,000 21,000
ถ้าเกียร์สี่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะ น่าจะพิษบอลน่าจะรอดยากนะ
มันปัดเศษได้ไหมมันมีเศษ
สองขีดนะครับ
28
38
38
2ได้
2ได้โอเคครับ
โยน
เช็คครับ
วัน
มี trigger ครับ
นี่
เดี๋ยวได้อะไร
เกรดสองครับ
เกียร์สองมองไม่เห็นเลยเตปล่อยออกมาเลยมือมันบัง
second check ครับ
ปล่อยลงมาเลยไม่ใช่เตหงายลงมาหน้าแวนนู่นน่ะ
ไม่มี trigger ครับ อ๋อโอเคครับ
เอาใหม่ที่หงายหน้าแวนลองซ้อมดูหน่อยเอามือออกสิอย่างเงี้ยไป
โอเคครับ21 van ครับ
21ครั้งนี้เท่าไหร่
218ครับ
70,000เท่าไหร่นะ
18ครับ
เอา18,000
21
เอารอดเว้ยรอดเปล่าวะ
38
เอารอดเว้ย
รับ van ครับ
เอา
1 2
18 เองรอดไหม
21,000 ครับ ผ่านครับ
เอาแล้วเตงานเข้าแล้วมึง
เทิร์น จั่ว ต้องใ
งานเข้าแล้วมึงกาสองคีให้ดี
ช้พลัง
นี่เลยไม่ได้ใช้ skill อะไรกันเลยเนี่ย
จำอะไรไม่ ติด
soul charge skill เทคเมโลดี้นะมีเมโลดี้ลงมา soul charge 1 skill van
เอาฮิวไปชาร์จ
counter blast 1เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดไปไง counter blast 1 soul blast 1เปิดหาเมโลดี้จนกว่าจะเจอ5 6 7 8 9 10ไปแล้วนะ
สรุปมันกองแล้ว
หมดกองแล้วเหรอ
ครับ
โอเคเจอตัวนี้โอเคมานะ
จะไปต้องคอแถวหลังจริง
ไม่มี boost เดี๋ยวนะ หาเดี๋ยวเลือกช่องลงอีกทีเก็บก่อน
สะท้อนแหลกเลยนี่ว่า
มันจะเจ็บกว่านี้
ปิดไฟซะเลยสะท้อนนี่นัก
ลงช่องไหนดี ไม่ได้บอกว่าลงช่องว่างไม่บังคับลงช่องว่างเพราะงั้นต่อ boost แรงๆช่องนี้ดีกว่า
บูทได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย boost ไม่ได้
เอาไงเอาไง
โอ้ข้างหน้าก็ไม่มีไม่
เอาไงให้แกให้ถอยหลังได้ไม่เป็นไรเล่นเล่น
ลืมไปไม่มีตัว boost ไม่มีตัว boost
แล้วลองของไม่เป็นไร
ต้องช่องหลังละ เปิดมานี่หงอยเลยนะเนี่ย อ๋อ soul charge คีดีไหมเนี่ยเมโลดี้ลงมา soul charge soul charge ขอ soul charge
ลองของ
โอ้ย
ลองของดีนัก
โอ้พีซี
ขอทับไป boost เลยดีกว่า skill บังคับจั่วหนึ่ง
ไม่เล่นแล้ว
บังคับทิ้งหนึ่งเสียดาย
ไม่ยังไม่เหลืองไม่เหลือง
ไปตัดไปใบ ไปยึดไม่
ว่าไงจ๊ะพี่บอล
ไปฮิต ไม่ต้องฮิตจั่วอ่ะ
อะไรฮิตจัว
ฮิตจั่วฮิตจั่ว
ไม่ใช่ประเด็นแล้วตอนนี้ฮิตจัวไม่จัวนะ
18 บวก8 26,000
กาดอยู่ชนะกาดไม่อยู่แพ้
โนกาครับ
ถ้าไม่มีคิได้เรื่อง
เอสามสองใบ
เอาแล
โอ้โหนี่เราจ่ายมากองนี่
้ว เอาแล้วเหลืองได้เรื่อง
ไม่ไปเช็ค ไม่มีทิกเกอร์
ปล่อยดีโถย
จั่วหนึ่ง
เตเวลาเช็คกับต้อง มันเตเช็คด้วยมือขวามันจะบังตูดไงอย่างเงี้ย เนี่ยทางเวลากล้องมันจะเป็นอย่างเงี้ยมือมันจะบังอย่างเงี้ย ต้องปล่อยอย่างพี่บอลเช็คมือซ้ายเขาเลยมือขวาดูด้านนู้นเลยไม่เห็น
26,000แวน
26,000แวนค่านั้นเท่าไหร่ครับคุณวัน
75,000
26,000เอ้ย26,000เท่ากัน
26,000เท่ากัน
แต่มีสองคี
เอาทำไงดีอะ
26,000เท่ากัน
มีส่งมีเสพมีอะไรพอไหมนับดูสิ
โอกาสครับ
เฮ้ย
มีทิกเกอร์ครับ
เอาอีกแล้วมันบังอีกแล้ว
จั่วหนึ่ง
มันบังยันตาสุดท้าย
เย้
เรียบร้อยจะแก้แค้นไหม
แย่อยู่แล้วพี่
อ่ะ
อยากแก้แค้นไหม
จำไรไม่ติด
อยากแก้แค้นไหมเต
อย่าสิครับจำไรไม่ติดเนี่ย
มาได้ดิ
แก้แค้นนะ แต่สัญญากับพี่ก่อนเช็คอะ เช็คที่หน้าแวนแล้วมือออกเลยนะ
ตัวของคีตีของ
แบบนี้ใช่ไหมพี่
ลืมเหมือนกัน
เพราะว่าพี่จะรีบมันจะรีบ
อีมันไหวมันไหวแน่
เช็คเลยอ่ะเลย
เร็ว เดี๋ยวไปแตกการ์ดก่อนแก้แค้นแก้แค้น
จำเลย
ตามกฎตามกฎ
มาผักกระสับเรียบร้อยเมื่อกี้นี้เตแพ้เตลงก่อน
เริ่มก่อนครับ
ผักกันสนุกสนุกไม่ต้องซีเรียสนะครับ
อืม
พี่อาจจะมีแทรกและขำๆอะไรกันบ้างเมื่อกี้นี้ตาสุดท้ายที่เกิดเมื่อกี้พี่บอลมี2เลนนะครับเลีย2คีกับ1คี
เก็บสองครับ
เดี๋ยวสาม
เตเต้ 5 damage
สี่ครับ ผมมีสี่ผมมีสี่ผมเพิ่งมีห้าตรงนี้อ๋อไอตรงห้านะ
5 damage เอ้ยพี่ไม่อยากจะคุยด้วยละ
เข้าใจครับพี่บอล
ก็บอกว่าหลังจากแวนตีก็เหลือเลน2เลนไงมันมี1คีกับ2คี เมื่อกี้พี่บอลเขาก็คุยกันพี่บอลพลาดนะครับเอาคีเดียวตีก่อนถ้าเกิดเตเต้ได้ฮิวก็จะรอด ควรจะเอา2คีตีก่อนไอ้ตาสุดท้ายเมื่อกี้นะครับเธอสุดท้ายที่พี่บอลตีใช่ไหมบอล
ใช่ใช่
เริ่มจับจั่ว ไปจั่วผ่านครับ
จั่วโอ้เยี่ยมไปเลย
อยากดูจัมไลท์ไหมอ่ะโหไม่สมฝักฝีเลย
โอ้ ย
ไม่ผมฝักฝี
เจอป่ะ
3-0
มาเว้ย
มีอย่างละสอง
อืม
แม่ตัวลิติสมันอยู่ในมือพี่
ไม่รีบรวบอ่ะบอลเป็นพี่รีบรวบแล้วน้องๆดูครับต้องรีบรวบแล้วก่อนเขาจะจำได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสับค่อยว่ากัน
มัด มา 3-1 3-2-0-0
เรายังไม่ได้จั่วนะ เคาะทีดิ
ฟาดเลย
ผ่านครับไปครับ
โดน
เดี๋ยวมาเช็คโดพลังแวนจั่ว
ผ่านผ่านผ่าน
เอาอีกแล้ว พี่บอกแล้วไงเตจะสัญญากันไว้แล้วไง
โอ้ยติดที่ใส่ขอโทษครับพี่องค์เริ่มเธอครับจั่ว ไรครับ
อ๋อ ไปไงปึ๊บ
โอ้ สบาส สบาสตัวเริ่ม
แล้วได้อะไร
โอเคเปิดท็อปเด็กครับ
สองสองสองได้ดิ
เฮ้ยอย่าไปเปิดของเขาดิเขาเปิดเอง
ขอสองใหม่ สองท็อปเด็ก
อย่าไปยุ่งกับเขา
อ่า
มาให้กล้องส่องด้วย
เฮ้ยถามหน่อยนะไอเนี้ยถ้าไม่เลือกบายจะอยู่ที่เดิมใช่ไหม
อืม
โอเคอยู่ที่เดิมครับพี่พงศ์
เฮ้ย
ไอพี่บอลไม่ใช่พี่พงษ์
ที่เดิมงั้นเหรอ
โอเคมากดดันมาเต็มที่ วันตีครับ18,000
อ้าวแสดงว่าอะไรไม่ให้นี่แสดงว่าอะไร พวกผมไอ้เตหลอกเขาเป็นฮิว <laughs> ไอ้เป็นดอ หลอกว่าเอาเตแม่งซ้อนแผนแต่บอกเลยนะครับในร้านพี่เนี่ยเตเนี่ย โลกสวยที่สุดแล้วครับในร้านพี่
ก็ตายแม่
แผนซ้อนแผนซ้อนแผน
วิ่งเล่นโลกสวยนี่วิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ หลังจากโดนเดทเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ขยี้มาเยอะนี่เริ่มจะออกกันอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวโทษมันนะ
ปัญหากันไม่พอป่ะเช็คเลย
โอเคครับ
ปึ๊บบอกดอเช็คอย่างนี้แหละ
ดอครับ ส่งพลังให้
ส่งพลังให้
เกออนคันนี้ครับตัวหนึ่งใบ
นี่จัวเลยปึ๊บ
เจ็บ
เปิดท็อป5ครับ ในที่สุด
เอาแล้วมาเว้ย
มันก็ มาจับไร กับนี้ครับ
กลับไปสู่
มาเว้ย
สภาพนี้อีกแล้ว
โอ้โหย
What two
โอ้ย
เออ
เอือ
ไม่ดี
วางสองขี้เห็นแล้ว
ไปครับ24,000 2 คลิ
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ฮิตมีกิลครับ
skill อะไรครับ
ฮิตโซบะ1บายถ้าไม่มีให้บายจะได้จั่ว1ใบครับ
มาในสนามเหรอ
บายในสามผู้แข่ง1ตัว
มันไม่มี บายก็แหวนโอ้โหเล่นกันงี้เลย
10,000ตีมันกาดครับ
ปล่อยครับ
ผ่านครับ
ไม่บายไหมไม่มีกี่ออกไม่เข้า
ไม่ไปก็ได้จั่วโอ้โห ก็เทิร์นจั่ว
บอลสู้เขาเราเกรด 2
บายบาย
โอ้โหเต็มหนา
มันเกรด3แล้วก็เต็มสนาม
12,000ขึ้นครับ
นี่แหละครับตอนที่พี่บอลแพ้เจอแบบนี้ครับเจอจำแล้ววางสองขี้ต่อหน้าต่อตาเลยอะแล้วโยนทิกรอไว้เลยนะเว้ย
ลงมา สวัสดหนึ่งแสดงเกียร์สามเปิดเจ็ดหาเมโลดี้
รอข้างนู้นไว้เลยเนี่ย ข้างนู้นอะมันโยนทิกรอข้างนู้นไว้ เหมือนรู้ว่าจะมีเพมอย่าเขย่านะอย่าโดนโต๊ะเขย่า
เจ็บเจอตัวเดียวอีก ตัวที่ยังช่วยไม่ได้ตอนนี้
เอากี่ตัว
อยากได้ตัวช่วย
ผมทอง
เอากี่ตัวบอล
อยากได้ผมทองใช่ไหมครับพี่บอล
อยากได้ผมทอง
อย่าพยายามวางเกินดำๆดิพวกเราเนี่ย
อยากได้ผมทอง
ขอเข้าไปอีกเซนหนึ่งอ่ะขอเข้าดำๆอีกเซนหนึ่งอ่ะ
แต่ลืมไปว่าเรายังเกียร์สองอยู่ทำได้แค่นี้
ไปเข้าไหมเข้า
เข้าแต่ว่า
กาดหมื่นมิด
เหมือนไม่ชิดใกล้ ว่าไงจ๊ะเนี่ยกดดันทุกทีเลยท่าเดิมเลยบอล
ท่านี้อีกแล้วอะ
แล้วก็ใส่หน้า
เอาละ
เหมือนเดิมเลยว่ะ
แหวนไปเลยป่ะ
ครับโนกาครับ
คริติคอล
ดาเมจเช็ค
ไม่มี ดังนั้น
ไม่มีทิกเกอร์ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามานะ
เข้าครับบูท
เข้าครับบูท
ไอเตเช็คอย่างนี้อีกแล้วบอกให้ปล่อยไปเลยปล่อยวางมันกล้องมือขวามันบังอะเต
โอ้ยติดนิสัย โอ้ค่ะ
ผ่านแหกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคอยดูคอยดูเกรดสองเหรอเกรด
แหกไหมแหกไหม
ไร
สองเจอเกรดสี่
แหกไหมเล่าแหกไหมเล่า
ฮะ
สกิลบันครับคอตบาร์1แปรผันทิกเกอร์
เอาแล้วเอาแล้ว
คอโซบาร์1เปิดทับ2
เดี๋ยวทำอะไรได้
เลือกคอเกรดที่เท่ากันหรือว่าต่ำกว่าแวนการ์ดคู่แข่ง
ไม่มีเกรดห้านะในกองอ่ะ
คู่แข่งเหรอ
คู่แข่งนะ
ฮะเราหรือคู่แข่ง
ดู 2ดูการ์ดที่มีเกรดเท่ากันหรือต่ำกว่าแวนการ์ดของคู่แข่งไม่เกิน1ใบคอรู้ช่องอ่ะ
ต่ำกว่าเท่ากันเหรอ
ต่ำกว่าหรือเท่ากัน ใช่เท่ากันหรือต่ำกว่า
รอบนี้ไม่โดนดีลีทฮะ
ลงครับอีกใบหนึ่งกลับใต้กอง
แต่โดนไอ้นี่ว่ะ
รีบรีบเขา
โอเคครับบลันโจตีแวนการ์ดครับ 28,000 2 คิ
ยังดีกว่าโดนรีลีสอะ
เอาอะไรไปกันล่ะ
ฮิวฮิว
ฮะ
ฮิวฮิว
ตายดิ 28,000
ปล่อยแล้วก็ฮิวฮิว
ปล่อยครับต้องปล่อยครับ
โอ้ปล่อยอ่ะ
ปล่อยครับ เช็คครับ draw trigger ครับส่งพลังให้ข้างครับจั่วหนึ่งใบ
นั่นยังไม่ได้ดอกอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย
second check ครับ ไม่มี trigger ครับ
ดอทิกเกอร์
draw ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เฮ้ย
เชิญทิ้งมือเลยครับพี่บอลอ่ะ
เฮ้ย
second check ครับพี่บอล
พลัง
second check ต่อเลยครับพี่บอล
อ่า
อ่ะ draw trigger ทิ้งมืออีกหนึ่งใบครับพี่บอล
ได้ double draw ทิ้งการ์ดสองใบ
อีกหนึ่งใบครับพี่บอล
มันโชคดี
บวกพลังมาที่ไม่มีผลเลยเนี่ย
มันโชคดีเลยตอนนี้พี่พล
อะไรเนี่ย
น่าเสียดาย
เอาเลยบวกพลัง
ตอนนี้แวนยืน 30,000ซะแล้ว
30,000
มันโชคดีเลยตอน
แม่ไม่เข้าซะด้วย
เออไม่เข้าแล้ว
ผ่านครับพี่บอล
แต่ว่าเหมือนได้มือเหมือนตีเข้าไปแล้วได้มือมาสองใบอะ
โชคดี มันโชค
<laughs>
จั่ว
มันโชคดีเลยตอนนี้เนี่ย โชคดีโชคร้าย
ไล
แดมก็เสียมือก็เสีย
ช่วงไหนดีวะ
มันเลือกฟอร์ทูฟอร์วันไหม
แต่เขายืน 14,000ด้วยอ่ะโอ้ ไม่ก็
ตอนนี้มันเลือกได้นะ
ไม่
ว่าฟอร์วันทู
เฮ้ย
หรือว่าประกาศตอนฟอร์
ต้องการคิดแล้วมั้งตอนนี้ต้องการเอาตัวรอด
เออเอา
เอาพลังไงพี่
แต่มันทั้งเกมเลยนะ
มันรอดไม่ได้ฮิวมาก็ตาย
double draw
เนี่ยแต่มันดอกมือหายไปเลยเมื่อกี้
<laughs>
คือบอกเลยถ้ายืนเกรดสี่ตอนนี้ได้เปรียบเลยครับไม่ว่าเจอเด็กไหน
ตีเข้ายากนะตีเข้ายากนะ
ก็สบายคือมันยืน
ใช่ใช่ใช่
ติ่งมันกินยาก 14,000 อ่ะ
มันติ่ง 14,000 ด้วย กับกลิ้นแล้ว
น่ากลับมาเป็นฟอน
วัน
เฮ้ย
มัน
เอางั้นเลยเหรอ่ะ
เชิญคืนสู่ฟอนมันซะพี่บอล
สกิล
คีย์เดียวก็เอาอ่ะ
โซบะสอง
ตัวตีไม่เข้า
ตีเข้า
หาตัวเองขึ้น
คือการเล่นกิฟต์นะครับตราบใดที่เรายังไม่หงายใบแรกนะครับ เราสามารถเลือกกิฟต์1หรือกิฟต์2ก็ได้ครับหลังจากหงายไปแล้วเนี่ยถ้าใช้กิฟต์1เนี่ยเกมนี้นะครับทั้งเกมจะต้องใช้กิฟต์1ตลอดนะครับ
ขึ้นมือนะ
โอเคครับ
เราสามารถเตรียมแบบว่าอย่างนี้ได้นี่ เราเตรียมใบเดียวไปเลยเนี่ยนี่เท่ไปเลยเห็นไหม
ปล่อยสิกมาอีก
เราก็จะกลับหน้ากลับหลังแล้วแต่เรา
เก็บไว้กัดในนรกหรือไง
เฮ้ยบอลไม่เอา attack เยอะๆไม่เอากิฟต์2เอาสองคีย์ไม่สู้ไม่ได้นะ
มันตีเบารอบนี้มันตีเบามากเลย
เดี๋ยวเปิดมาได้คีจะได้ลบคีเออ
มันลบ
จะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ย
เก็บไว้กันในนรกหรือไงลงไปเลย
แต่ได้พลังไว้บอล
มือสองใบ
ยังไงก็คีย์เดียวนี่
สี่
อย่าเช็คฮิวมาละกันกูขำเลย
โนโอกาสครับพี่บอล
เช็คคิวด้วย
ตีฮิตจวดนะ
ครับเชิญ
โอเคโอเค
เฮ้ยเตไม่ปล่อยวะ
โอ้
วัน
ยโอ้ยทิก
ทูโอ้โห
สาม damage check ครับ
ไม่มา
อยากได้ทิกเหรอ
draw trigger พลัง vanguard จั่วหนึ่งใบ
จั่วหนึ่ง
ทิกไม่มานี่อยากได้ทิกอ่ะ
เตต้องปล่อยทิ้งทั้งมือเลยเตยังบังอยู่
มีตีไปไหม
รอ
ตีข้าง
เอ้ย
เท่าไหร่ครับพี่บอล
กระจอกจริง
13,000 13,000
ไอ้ตัวนั้นเก่งอะเต
13,000 ก็เก่งนะพี่
เก่งดิ
ทำอะไรได้วะ
มันตีโซบะตีฮิตโซบาสเลือก
อ๋อ
ตีโซบาสบายครับ
บายถ้าบายไม่ได้ได้จั่ว
บายบาย โอ้ย
โคตรแสบเลยตอนนี้
13,000การ5,000ครับ
โอ้โหอย่ารักมาก
ถ้ากาดที่จะวางเลยเฉยเต
โอเคครับ
ด้านนี้ต้องเห็นใจพี่ต้องขอโทษคนเล่นด้วยนะต้องบริการคนดูหน่อย
รักใช่ไหมไปอีกทีดิ
โอเคครับ 5,000เท่าเดิมนะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ23,000
ไม่
อ๋อ 23,000
23,000
เอาใหม่ไม่เป็นไร
เออฟอสหนึ่งนะฟอสหนึ่ง
ฟอสหนึ่งเว้ย
23,000 15,000 ครับ
ไม่ 15,000เลย
เออพอ
โอ้ย
เริ่มเทิร์นครับ แต่
โหรักมากเลยนะ
โด ครับเอฟเฟกต์วันครับคาร์บาสแปรผันทิกเกอร์
แต่ว่าเขาจะไม่ได้2คีย์แล้วบอลไม่ต้องกลัว
โอเคครับแวนการ์ดโจมตีครับ
จากสองคีย์อยู่เลย
22,000 2คีย์เท่าเดิมครับ
เขาไม่ได้เพิ่มแล้ว
เฮ้ยไม่ยอมตายอย่างนี้หรอก
เมื่อกี้28,000ไหมเหรอ
ส่ง
เมื่อกี้เห็นตอนที่ตีไปรอบแรกบอก28,000
อ้าวโกงไง
เขามีย้อน
อ้าวเหรอ
แต่เขาเริ่มพีจีป่ะ
คลิปเลย
ไม่ได้มีที่ปล่อยแล้วไม่ปล่อย
พอมันหน่อย
พี่ไม่รู้ไงพี่ไปขายของมา
15,000
จะใช้นิ้วกลางชี้ก็ได้นะบอลไม่ต้องใช้นิ้วก้อยก็ได้
สองสอง
เอ้ยมาได้ไงวะบอล
สองอันนี้เอเดเซป10,000
เฮ้ยมีดอนี่วะ
บวก 38,000 38,000
38,000 ก็2ทิก
สองทีครับ
ดาเมจเช็คคะแนนที่1ครับดอทิกเกอร์ครับ
ดออีกใบ เฮ้ยเอามือออกดิ
ส่งพลังให้ข้างครับดอการ์ด 1ใบ
ไอเกเขาหนึ่งแล้วไอเกเขาหนึ่งแล้ว
เซคันเช็คครับ
เปิดมาเปิดทั้งมือเอามือออก
ดอทิกเกอร์ครับพลังให้เกรออนครับจุการ์ด1ใบ
อะไรกูเนี่ย
ยัดแวนไปแตกแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ไม่ต้องหรอกยัดข้างก็แตกแล้ว 2 ขี้
เกรออนโจตีครับ 38,000 2คีย์ครับ
ไม่ต้องหวังฮิวไม่ต้องหวังฮิว
ไม่ใช่
ต้องการให้ได้เพราะมันฮิวไม่ได้
38,000สองนี่มันพอดีคำเลยนี่หว่า
ไม่ต้องย้องไม่ต้องอ้าวพอดีเหรอ
เท่าไหร่
พอดี
อ๋อ
เฮ้ย
เท่าไหร่
กาดไม่พอ
เท่าไหร่
15,000
มันตีเท่าไหร่
ตี38,000พอดีเป๊ะพอดีคำเลย
จะบอกนะว่ามืออีกใบเป็นในนั่นอ่ะ โอ้
หนึ่ง
เฮ้ย
พี่ต้องไม่ต้องลุ้น
สอง ฮิวก็ไม่ตายฮิวไอฮิว
ฮิ
พี่ตา
ก็ไม่รอดฮิวก็ไม่รอด
วก็ไม่รอด จบไปแค่นี้ดีกว่าเล่นกัน2เกมเราไม่ต้องเอาให้ถึงตายกันนะครับเราเสมอกันไป วันนี้ก็ ขอบคุณครับพี่บอลที่มาเล่นให้ดูว่า
แต่เสมอที่ว่านี่ถ้าเกิดนับรวมของเก่าเรายังสู้เขาไม่ได้เลยนะ
ให้เป็นกระสอบ เฮ้ยเขาไม่เห็นไม่เป็นไรเอาเต้
กระสอบ
ขอบคุณนะ พี่เตมาเล่นสนุกสนุกเดี๋ยววันเสาร์นี้มาแข่งเปล่าอย่าลืมนะครับชิงตัวแทนร้านวันไหนวันเสาร์ที่27นะครับ
มาแข่งครับ
27
ลาด้วยกระดานนี่เลยไปแล้วครับสวัสดีครับ
แสบว่ะ
พี่